ต้าเอ๋กินอีกแล้วลูกวันนี้วันพุธที่เจ็ดตุลาสองพันยี่สิบจะมีใครมาซื้อไหมเนี่ย ผลัดขนแล้วเนี่ย อันนี้น้องสี่เดือน ผลัดขนเป็นลิงเลย อ่ะออกมาออกมาออกมาอ่ะออกมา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 หาแม่มา กุ๊ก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 ออกเป็นไหมออกเป็นไหม ออกเป็นไหมออกเป็นไหม อ่ะออกมาออกมาออกมาเลยออกมาอ่ะลองดูลองดูสิโตแล้วยังขี้กลัวนะกลัวความสูงอะกลัวความสูง แอะแอะค่อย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 ๆแอะ เห็นไหม อ่ะมาหาแม่มาหามาหาแม่ อืมเก่ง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 เออโตแล้ว สูงแค่นี้เอง สูงแค่นี้เองแล้วขึ้นเป็นไหมขึ้นเป็นไหม เป็นลิงเลย เป็นลิงเลย แอะแอะแอะมันใช่ของเล่นไหมน่ะ มันใช่ของเล่นไหมน่ะฮะ ใช่ของเล่นไหม ยิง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  มา มาหาแม่มา ไปมาเร็วขึ้นมา ดมดมดม ไม่ขึ้นไม่ยอมขึ้น ขึ้นมาขึ้นมาอ่า ขึ้นมาแล้ว <laughs> ชนนะนะนะเอามาก็ชนเลย หายไปไหนแล้วนะ <laughs> มาแล้ว